สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับในปีที่ 325 หน้าประปาปลวกแดงระยองครับวันนี้มาซ้ำที่เดิมมีเวลาน้อยนะครับผมวันนี้ครับก็เลยลงเบ็ดไปแค่7คันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมฝั่งนู้นก็มีน้ามาตกปลาตั้งแต่เช้านะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งครับในปีที่ 325 ครับหน้าประปาปลวกแดงระยองน้าท่านไหนสนใจมาลองได้ครับผมปลากินค่อนข้างเชี่ยวนะครับผมยากจะได้ตัวนะครับผมแต่ตัวไซส์สวยๆทั้งนั้นครับผม เดี๋ยวคอยติดตามรับชมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ครับผมเช้ามา ลงเหยื่อครับเกือบ7 โมงเช้าครับก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับหน้าประปาปลวกแดงระยองครับ เดี๋ยวไปรับลูกสาวก่อนครับเดี๋ยวมาตกใหม่ครับผม ขนาดตุ้งติ้งเหยื่อสดแล้วนะครับก็ยังนิ่งไม่มีตอดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันครับผมว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับเมื่อวานครึ่งวันได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ว่าจะเหี้ยวหรือเปล่านะครับคอยติดตามรับชมครับ มาแล้วครับผมตัวแรกครับวันนี้ครับโอ้โห ไซส์สวยๆครับ ครับผม ตัวสวยๆครับตัวแรกครับ กว่าจะได้ตัววันนี้โอ้ ตัวสองครับตัวใหญ่ๆครับ ใหญ่สวยๆครับผม ว้าว มีอาการครับมีอาการครับ มาอีกตัวครับผม โอ้โหตัวอย่างสวยครับผมตัวนี้ ยังโหดครับตัวนี้ครับ ยังสวยครับผม นะตอนนี้ก็มาถึงบ่าย 3 โมงแล้วนะครับผม ลมค่อนข้างแรงครับผมคลื่นน้ำนี่โอ้โห อย่างแรงลมพัดสายไปกระจายเลยครับ วันนี้ตกหน้าดินไปทั้งหมด10 คันนะครับผมข้างบน3 คันข้างล่าง7 คันครับพอได้ตัวไปครับได้ไป3 ตัวครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าไม่กินเราก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับผมแล้วมาดูปลารวมกันครับ ว่าไซส์ใหญ่ๆแค่ไหนครับสวยๆครับตะเพียนนี้กินโหดครับผม ปลาอื่นยังไม่เห็นหน้าเลยครับเดี๋ยวรอดูอีกสักพักนะครับผม ถ้าไม่มีอะไรก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับผม EP ที่325ครับปลาปลาปกแดงระยองครับผม นี่ครับ เสียดายไม่อยู่ครับที่สุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน EP ที่325ครับหน้าปลาปลาปกแดงระยองกับการตกหน้าดินครับทั้งหมด10 คันครับพอได้ตัวไปครับผมนี่ครับ ได้ตะเพียนไซส์สวยๆไปครับผม ครับ3 ตัวน่าจะเกือบ2 โลนะครับผม เดี๋ยวหมายหน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ